ระบบสุริยะ เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวง ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ไปจนถึงดาวเนปจูนที่อยู่ห่างไกลในมุมอวกาศ แต่ละดวงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นขนาด องค์ประกอบทางเคมี หรือระยะเวลาของมันในหนึ่งวันที่ไม่เหมือนโลกของเรา ร่วมกันค้นพบความลึกลับของจักรวาล และเรียนรู้สิ่งที่ทำให้ระบบสุริยะ เป็นสถานที่ที่น่าทึ่งและมหัศจรรย์ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มการสำรวจครั้งนี้ไปด้วยกันเลย ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลางของระบบสุริยะ เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ทำให้ชีวิตบนโลกเป็นไปได้ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร และมีมวลประมาณ สามแสนสามหมื่นสามพัน เท่าของโลก โครงสร้างดวงอาทิตย์ประกอบด้วยหลายชั้น ได้แก่ แกนกลาง เป็นส่วนที่เกิดการหลอมรวมของนิวเคลียส ซึ่งปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมา ชั้นกลางเป็นที่เกิดการพาความร้อนและพลังงานออกมา โครโนสเฟียร์ ชั้นที่มองเห็นได้ในช่วงสุริยุปราคา โอโซนสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่สามารถเห็นแสง ยู วี ได้ ดวงอาทิตย์สร้างพลังงานผ่านกระบวนการฟิวชั่นนิวเคลียร์ โดยการหลอมรวมของไฮโดรเจนเป็นฮีเลียมในแกนกลาง ทำให้เกิดพลังงานความร้อนและแสง อุณหภูมิในแกนกลางประมาณ สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส ในขณะที่อุณหภูมิของผิวดวงอาทิตย์ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ดวงอาทิตย์มีผลกระทบต่อสภาพอากาศ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในระบบสุริยะ รวมถึงการเกิดฟ้าผ่า และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศบนโลก ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่ และเป็นดาวฤกษ์ประเภท จี ทู วี ที่มีอายุประมาณ สี่จุดหก พันล้านปี และคาดว่าจะมีอายุการใช้งานอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปี ดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ และอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ที่สุด มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร และมีแรงโน้มถ่วงประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของแรงโน้มถ่วงโลก ผิวของดาวพุธเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต และมีลักษณะคล้ายกับดวงจันทร์ของโลก ดาวพุธใช้เวลา ห้าสิบเก้า วันในการหมุนรอบตัวเอง และ แปดสิบแปด วันในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ทำให้มีวันและปีที่สั้นกว่าดาวเคราะห์อื่นๆ ในระบบสุริยะ อุณหภูมิบนพื้นผิวดาวพุธมีความแตกต่างกันมาก ระหว่างกลางวันอาจสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส แต่ในเวลากลางคืนสามารถลดลงไปถึงลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ดาวพุธมีบรรยากาศที่เบาบางมาก ซึ่งประกอบด้วยออกซิเจน โซเดียม ไฮโดรเจน และฮีเลียม แต่ไม่สามารถเก็บความร้อน หรือมีสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตได้ ดาวพุธไม่มีดวงจันทร์ และมีสนามแม่เหล็กที่อ่อน แต่อาจมีการเคลื่อนที่ของเนื้อวัสดุภายในที่น่าสนใจ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สองจากดวงอาทิตย์ และใกล้กับโลกมากที่สุด มักเรียกว่าฝาแฝดของโลก เนื่องจากมีขนาดและองค์ประกอบคล้ายกัน มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับโลก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม สภาพแวดล้อมบนดาวศุกร์กลับรุนแรง และไม่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต ดาวศุกร์มีการหมุนรอบตัวเองช้ามาก โดยใช้เวลาประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม วันโลกในการหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ และหมุนในทิศทางตรงข้ามกับดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลา สองร้อยยี่สิบห้า วันโลก นอกจากนี้ หนึ่งวันบนดาวศุกร์จึงยาวกว่า หนึ่ง ปีของมันเอง บรรยากาศของดาวศุกร์มีความหนาแน่นมาก และประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลัก ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกอย่างรุนแรง อุณหภูมิพื้นผิวสูงถึง สี่ร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าดาวพุธแม้ว่าดาวศุกร์จะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่า แรงดันบรรยากาศบนดาวศุกร์มากกว่าโลกประมาณ เก้าสิบสอง เท่า ทำให้การลงจอดหรือการสำรวจบนพื้นผิวเป็นไปได้ยากมาก ดาวศุกร์มีภูมิประเทศที่ประกอบด้วยภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่น หุบเขาและที่ราบกว้างใหญ่มีภูเขาที่สูงที่สุดชื่อว่า แม็กเวลล์เมาเทน และภูเขาไฟขนาดใหญ่อีกมากมาย ดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์ และไม่มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรง การหมุนย้อนกลับทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก และตกทางทิศตะวันออก เป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากในระบบสุริยะ ดาวศุกร์มักถูกเรียกว่า ดาวรุ่ง หรือดาวประจำเมือง เพราะสว่างที่สุดบนท้องฟ้าหลังจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เป็นวัตถุท้องฟ้าที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่สมัยโบราณ โลก โลกเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามจากดวงอาทิตย์ และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร และเป็นดาวเคราะห์ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญ โดยมีมหาสมุทรครอบคลุมประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวทั้งหมด โลกหมุนรอบตัวเองทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน และใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆ ตามการเอียงของแกนโลก บรรยากาศของโลกประกอบด้วยไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และก๊าซอื่นๆ เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ และอาร์กอนที่เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศชั้นนี้ช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีอันตรายของดวงอาทิตย์ และอวกาศรวมถึงควบคุมอุณหภูมิบนโลก โลกมีภูมิประเทศที่หลากหลายทั้งภูเขาทะเลทรายป่าไม้และมหาสมุทร ภูเขาที่สูงที่สุดคือยอดเขาเอเวอเรสต์ แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร และร่องลึกที่สุดคือร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ในมหาสมุทรแปซิฟิก โลกมีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลัง ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของเหล็กเหลวในแกนกลาง สนามแม่เหล็กนี้ช่วยปกป้องสิ่งมีชีวิตจากลมสุริยะ และรังสีคอสมิก โลกมีดวงจันทร์หนึ่งดวง ซึ่งมีผลสำคัญต่อการสร้างน้ำขึ้นน้ำลง และความเสถียรของการหมุนรอบแกนของโลก ทำให้สภาพอากาศมีความมั่นคงมากขึ้น โลกมีอุณหภูมิที่หลากหลายขึ้นอยู่กับตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ ตั้งแต่แถบอาร์กติกที่หนาวเย็นจนถึงแถบเส้นศูนย์สูตรที่อบอุ่น โลกมีระบบสภาพอากาศที่ซับซ้อน ทำให้เกิดฤดูกาลฝนฟ้าและพายุ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิต เนื่องจากมีน้ำในสถานะของเหลว อุณหภูมิที่เหมาะสม และบรรยากาศที่สามารถรักษาอุณหภูมิ และป้องกันรังสีอันตราย ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถวิวัฒนาการและเจริญเติบโตได้ ดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สี่จากดวงอาทิตย์ และมักถูกเรียกว่าดาวเคราะห์สีแดง เนื่องจากผิวดาวมีเหล็กออกไซด์ สนิมที่ทำให้เกิดสีแดง ดาวอังคารมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งเล็กกว่าโลกแต่ยังเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีการสำรวจมากที่สุด เนื่องจากอาจเคยมีสิ่งมีชีวิต หรือสภาพที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตในอดีต ดาวอังคารหมุนรอบตัวเองทุก ยี่สิบสี่จุดหก ชั่วโมง ทำให้หนึ่งวันบนดาวอังคารยาวเกือบเท่ากับวันบนโลก ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันโลก ทำให้หนึ่งปีบนดาวอังคารยาวกว่าโลกเกือบสองเท่า บรรยากาศของดาวอังคารประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีความหนาแน่นต่ำมากทำให้ไม่สามารถเก็บความร้อนได้ และอุณหภูมิบนดาวอังคารอาจต่ำถึงลบแปดสิบองศาเซลเซียสในตอนกลางคืน และสูงสุดประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน ดาวอังคารมีภูมิประเทศที่น่าสนใจ เช่น ภูเขาโอลิมปัสมอน ภูเขาไฟที่สูงที่สุดในระบบสุริยะสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร หุบเขาแวลลิสมาริเนริสขนาดใหญ่ที่ยาวประมาณ สี่พัน กิโลเมตร และลึกประมาณ เจ็ด กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่เคยเป็นร่องรอยของแม่น้ำโบราณบ่งบอกว่าดาวอังคารอาจเคยมีน้ำในสถานะของเหลว ดาวอังคารมีดวงจันทร์สองดวงคือโฟบอสและไดมัส ทั้งสองดวงมีขนาดเล็ก และมีรูปร่างผิดปกติ เชื่อว่าอาจเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ถูกแรงโน้มถ่วงของดาวอังคารดึงเข้ามา ดาวอังคารมีพายุฝุ่นขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ บางครั้งพายุเหล่านี้สามารถปกคลุมทั้งดาวได้เป็นเวลาหลายสัปดาห์ สภาพอากาศทั่วไปค่อนข้างแห้งและเย็น เนื่องจากบรรยากาศเบาบางมาก ทำให้ไม่สามารถกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวอังคารเคยมีน้ำในสถานะของเหลว และอาจมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตในอดีต ปัจจุบันมีภารกิจสำรวจจากหลายประเทศ รวมถึงการเก็บตัวอย่างดิน และหินเพื่อค้นหาหลักฐานทางชีววิทยาในอดีตอีกด้วย ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ ห้า และใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกเกือบ สิบเอ็ด เท่า มวลของดาวพฤหัสมากกว่าโลกประมาณ สามร้อยสิบแปด เท่า เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ที่ไม่มีพื้นผิวแข็ง ประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน และฮีเลียมเป็นหลัก ดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเองเร็วมาก โดยใช้เวลาเพียงประมาณ สิบ ชั่วโมง ซึ่งเป็นวันที่สั้นที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ปีโลก บรรยากาศของดาวพฤหัสเต็มไปด้วยแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม มีลักษณะเป็นชั้นๆ และเกิดพายุหมุนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าจุดแดงใหญ่ ซึ่งเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่กว่าขนาดของโลก พายุนี้มีอายุมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี และยังคงหมุนอย่างต่อเนื่อง ภายในของดาวพฤหัสอาจมีแกนหินเล็กๆ ล้อมรอบด้วยชั้นของไฮโดรเจนโลหะ ซึ่งเกิดจากแรงดันสูงมากในชั้นบรรยากาศด้านใน พลังงานจากภายในดาวยังคงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของชั้นบรรยากาศด้านนอก ดาวพฤหัสมีดวงจันทร์อย่างน้อย เก้าสิบสอง ดวง โดยดวงจันทร์ที่สำคัญที่สุดคือดวงจันทร์กาลิเลียน ซึ่งประกอบด้วยไอโอ ยูโรปา แกนีมีด และคาลิสโต ยูโรปานั้นมีแผ่นน้ำแข็งปกคลุม ซึ่งอาจซ่อนมหาสมุทรใต้พื้นผิวที่น่าสนใจในการค้นหาสิ่งมีชีวิต ดาวพฤหัสมีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในระบบสุริยะ นอกจากจะปกป้องดาวพฤหัสจากลมสุริยะแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อดวงจันทร์ของมันด้วย สนามแม่เหล็กนี้มีอานุภาพมากกว่าสนามแม่เหล็กของโลกหลายหมื่นเท่า แม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ แต่อุณหภูมิภายในแกนของมันสูงถึง สองหมื่นสี่พัน องศาเซลเซียส พลังงานความร้อนนี้เกิดจากกระบวนการหดตัวของดาวพฤหัสเอง ไม่ใช่จากแสงอาทิตย์ ดาวพฤหัสมีความสำคัญต่อการสร้างเสถียรภาพของระบบสุริยะ เนื่องจากมวลขนาดใหญ่ของมันช่วยดูดซับดาวเคราะห์น้อย และอุกกาบาตที่อาจชนกับโลก การศึกษาดาวพฤหัสช่วยให้เราเข้าใจการก่อตัวของดาวเคราะห์ยักษ์แก๊ส และสภาพแวดล้อมที่อาจมีอยู่ในระบบดาวอื่น ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ หก จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ เป็นอันดับสองในระบบสุริยะ รองจากดาวพฤหัส มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกเกือบ เก้าจุดห้า เท่า สิ่งที่ทำให้ดาวเสาร์โดดเด่นที่สุดคือวงแหวนที่สวยงามและกว้างใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยน้ำแข็ง ฝุ่น และหินจำนวนมหาศาล ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองเร็วมาก โดยใช้เวลาเพียง สิบจุดเจ็ด ชั่วโมง ทำให้เป็นดาวเคราะห์ที่มีวันที่สั้นที่สุดรองจากดาวพฤหัส ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีโลก วงแหวนของดาวเสาร์ประกอบด้วยชิ้นส่วนเล็กๆของน้ำแข็งและหิน ซึ่งอาจมีขนาดตั้งแต่ฝุ่นเล็กๆ ไปจนถึงขนาดหลายเมตร วงแหวนมีความกว้างประมาณ สองแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร แต่บางมากประมาณ สิบ เมตรเท่านั้น เชื่อกันว่าวงแหวนเหล่านี้อาจเป็นเศษซากของดาวเคราะห์น้อย หรือดวงจันทร์ที่แตกออกเมื่อเข้าใกล้ดาวเสาร์ บรรยากาศของดาวเสาร์ประกอบด้วยไฮโดรเจนประมาณ เก้าสิบหกเกเปอร์เซ็นต์ และฮีเลียม สามเปอร์เซ็นต์ คล้ายกับดาวพฤหัส มีลักษณะเป็นชั้นๆ และมีพายุหมุนขนาดใหญ่ เรียกว่าพายุหกเหลี่ยม ขนาดมหึมาที่ขั้วเหนือของดาวเสาร์ และยังคงเป็นปรากฏการณ์ลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ภายในของดาวเสาร์อาจประกอบด้วยแกนหินขนาดเล็กที่ล้อมรอบด้วยชั้นของไฮโดรเจนในสภาวะแบบของเหลวและโลหะ ดาวเสาร์ปล่อยพลังงานมากกว่าที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ ซึ่งอาจเกิดจากการบีบอัดของไฮโดรเจนในชั้นบรรยากาศ ดาวเสาร์มีดวงจันทร์อย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหก ดวง โดยดวงจันทร์ที่โดดเด่นที่สุดคือไททัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุด มีบรรยากาศหนาแน่นและทะเลสาบของมีเทน และอีเทนที่อาจบ่งบอกถึงการมีสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับโลกในช่วงเริ่มต้น อีกดวงที่น่าสนใจคือเอนเซลาดัส ซึ่งมีการพ่นน้ำแข็งจากมหาสมุทรใต้ผิวดวงจันทร์ออกสู่อวกาศ ดาวเสาร์มีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลัง แต่ไม่แรงเท่ากับดาวพฤหัส สนามแม่เหล็กนี้ช่วยปกป้องดาวเคราะห์จากลมสุริยะ และยังมีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของวงแหวนและดวงจันทร์อีกด้วย อุณหภูมิที่ยอดเมฆของดาวเสาร์อยู่ที่ประมาณลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้าองศาเซลเซียส แม้ว่าจะเย็นจัดแต่ดาวเสาร์ยังคงปล่อยพลังงานจากภายในมากกว่าที่ได้รับจากแสงอาทิตย์ วงแหวนอันโดดเด่นของดาวเสาร์ทำให้มันเป็นวัตถุที่น่าหลงใหลในหมู่นักดาราศาสตร์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ภารกิจสำรวจเช่นยานกัสสินีได้ให้ข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญเกี่ยวกับวงแหวน และดวงจันทร์ที่หลากหลายของดาวเสาร์ ซึ่งอาจมีบทบาทสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ต่อไป ดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์ลำดับที่ เจ็ด จากดวงอาทิตย์ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกประมาณ สี่ เท่า ยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีเอกลักษณ์ เนื่องจากหมุนเอียงเกือบขนานกับระนาบการโคจรของมัน ทำให้ดูเหมือนกลิ้งไปตามวงโคจร ดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเองในแนวเอียงเกือบ เก้าสิบแปด องศา ทำให้แต่ละขั้วของมันหันเข้าหาดวงอาทิตย์นานถึง สี่สิบสอง ปี ซึ่งทำให้ฤดูกาลของยูเรนัสสุดขั้วและยาวนาน ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ แปดสิบสี่ ปีโลก บรรยากาศของยูเรนัสประกอบด้วยไฮโดรเจน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮีเลียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเทน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีเทนเป็นตัวการหลักที่ทำให้ดาวยูเรนัสมีสีฟ้าอมเขียว มีลมพัดแรงและพายุหมุนเกิดขึ้น แม้บรรยากาศจะค่อนข้างนิ่งเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์แก๊สยักษ์อื่นๆ ภายในของดาวยูเรนัสมีลักษณะเป็นแกนหินที่ถูกล้อมรอบด้วยน้ำแข็ง และสารประกอบที่มีลักษณะคล้ายของเหลว เช่นน้ำ แอมโมเนีย และมีเทนในรูปแบบของเหลว ที่เกิดจากแรงกดดันและอุณหภูมิสูง แม้ว่าวงแหวนของดาวยูเรนัสจะไม่โดดเด่นเหมือนของดาวเสาร์ แต่ก็มีวงแหวนบางๆ สิบสาม ชั้นที่ประกอบด้วยฝุ่น และหินขนาดเล็ก วงแหวนเหล่านี้มองเห็นได้ยากเนื่องจากสีเข้มและแสงสะท้อนน้อย ดาวยูเรนัสมีดวงจันทร์อย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด ดวง โดยดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญได้แก่มิแรนดา แอเรียล อัมเบรียน ไททาเนีย และโอบิรอน ดวงจันทร์เหล่านี้ส่วนใหญ่มีลักษณะผิวที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง และแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนตัวของพื้นผิวในอดีต สนามแม่เหล็กของยูเรนัสมีลักษณะพิเศษ ตรงที่เอียงมากกว่า ห้าสิบเก้า องศาจากแกนหมุนของดาว ซึ่งทำให้เกิดลักษณะการปกคลุมที่ไม่สมมาตรเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ดาวยูเรนัสถือเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่เย็นที่สุดในระบบสุริยะ โดยมีอุณหภูมิที่ยอดเมฆต่ำถึงลบสองร้อยยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส แม้ว่าจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์น้อยมาก แต่ยูเรนัสกลับไม่ปล่อยพลังงานภายในออกมาเหมือนดาวเคราะห์ยักษ์อื่นๆ ทำให้ยังเป็นปริศนาในวงการดาราศาสตร์ การเอียงตัวอย่างมากของดาวยูเรนัสทำให้มันมีลักษณะที่แตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โดยเฉพาะในเรื่องของฤดูกาลและการหมุน เป็นหนึ่งในเป้าหมายการสำรวจที่นักดาราศาสตร์ยังคงให้ความสนใจ เนื่องจากข้อมูลเกี่ยวกับดาวยูเรนัสยังมีค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์แก๊สยักษ์อื่นๆ ดาวเนปจูน ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์ที่อยู่ไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกประมาณ สามจุดเก้า เท่า ดาวเนปจูนมีลักษณะเป็นสีฟ้าเข้ม เนื่องจากมีเทนในบรรยากาศที่ดูดซับแสงสีแดงจากดวงอาทิตย์ ดาวเนปจูนหมุนรอบตัวเองทุก สิบหก ชั่วโมง ทำให้วันหนึ่งบนดาวเนปจูนสั้นกว่าวันบนโลกมาก การโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีโลก ซึ่งทำให้หนึ่งปีบนดาวเนปจูนยาวมากกว่า หนึ่ง ปีบนโลกหลายเท่า บรรยากาศของดาวเนปจูนประกอบด้วยไฮโดรเจน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮีเลียม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีเทนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีลมพายุที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะพายุที่เรียกว่าจุดมืดใหญ่ ซึ่งเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่คล้ายกับจุดแดงใหญ่บนดาวพฤหัสแต่เกิดขึ้น และหายไปในระยะเวลาสั้นๆ ภายในของดาวเนปจูนประกอบด้วยแกนหินขนาดเล็กล้อมรอบด้วยชั้นของน้ำ แอมโมเนีย และมีเทน ที่อยู่ในสภาวะของเหลว เนื่องจากแรงดันสูง ภายในของดาวเนปจูนจึงมีสภาพคล้ายน้ำแข็ง และก๊าซในชั้นบรรยากาศ ดาวเนปจูนมีวงแหวนบางๆที่มองเห็นยาก ประกอบด้วยฝุ่นและหินขนาดเล็ก วงแหวนเหล่านี้มีโครงสร้างที่แปลก และไม่สม่ำเสมอ ซึ่งยังคงเป็นที่สนใจของนักดาราศาสตร์ในการศึกษาเพิ่มเติม ดาวเนปจูนมีดวงจันทร์อย่างน้อย สิบสี่ ดวง ดวงจันทร์ที่โดดเด่นที่สุดคือไซทัน ซึ่งเป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเป็นน้ำแข็งปกคลุม ไซทันหมุนรอบดาวเนปจูนในทิศทางตรงข้ามกับการหมุนรอบตัวของดาว ซึ่งเป็นลักษณะที่ผิดปกติ และอาจเกิดจากการที่ไซทันเคยเป็นวัตถุในแถบไคเปอร์ที่ถูกดึงเข้าสู่วงโคจรของดาวเนปจูน สนามแม่เหล็กของดาวเนปจูนมีลักษณะเอียงมากกว่า สี่สิบเจ็ด องศา จากแกนหมุนของดาว เช่นเดียวกับดาวยูเรนัส ทำให้สนามแม่เหล็กมีความซับซ้อน และไม่สมมาตรเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์อื่นๆ ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ที่มีอุณหภูมิที่เย็นจัด โดยอุณหภูมิที่ยอดเมฆอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยสิบสี่องศาเซลเซียส แม้ว่าจะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ แต่พลังงานความร้อนจากภายในดาวเนปจูนเองเป็นปริศนาที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวในบรรยากาศ ดาวเนปจูนมีพายุที่รุนแรงที่สุดในระบบสุริยะ โดยลมสามารถพัดด้วยความเร็วมากกว่า สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีดวงจันทร์ไททันที่เป็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่เพียงดวงเดียวที่โคจรในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์แม่ ทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญในการสำรวจเพื่อศึกษาเพิ่มเติม ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจพิมพ์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อยากให้ทางช่องเราทำคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ